สวัสดี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภวัต อินศวรครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
หนูชื่อเด็กหญิงปณาลี ไพศรีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนวัดราษฎร์บำรุงครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโรงเรียนของเราก่อนนะครับ โรงเรียนวัดราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่หมู่ 1 ตำบลสางโศก อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีครับ โรงเรียนของเราสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 ครับ
โรงเรียนของเราเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ไปถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 159 คนค่ะ
ซึ่งโรงเรียนของเรามีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายสมภพ บางเขียว และมีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 13 ท่านครับ เนื่องจากปัจจุบันการเรียนการสอนไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้แค่เพียงในห้องเรียนครับ ทางโรงเรียนของเราจึงจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งเป็นการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติครับ ดังนั้นทางโรงเรียนของเราจึงนำการเรียนรู้แบบนี้มาประยุกต์ใช้กับวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ซึ่งหมู่บ้านของเรามีสินค้ามากมายที่ทำจากผักหวานป่า ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้าน นี่ไงคะ ลูกผักหวาน
ดังนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมวิถีชีวิตของชาวบ้านกับการเรียนรู้ของนักเรียน เราจึงนำผักหวานป่าที่มีอยู่มากมายในหมู่บ้าน มาทำเป็นอาหารเพื่อสุขภาพพร้อมกับบอกสรรพคุณประโยชน์ที่มีอยู่ในผักหวานป่ากันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับการเรียนรู้นอกห้องเรียนแบบที่ได้ลงมือปฏิบัติจริง หรือ Active Learning ไปกันเลยครับ
น้องอิมพี่ขอนั่งด้วยได้ไหม
ได้ค่ะพี่จิ๊บ พี่จิ๊บกำลังกินอะไรคะทำไมในจานไม่มีผักเลยล่ะคะ
ใช่เราก็เห็นเวลาจะกินข้าวอะเธอชอบเขี่ยผักออกตลอดเลย
ก็เราไม่ชอบกินผักนี่นะ ผักมันเหม็นเขียว
ไม่ได้นะคะพี่จิ๊บคุณครูบอกอิมว่าถ้าอยากร่างกายแข็งแรง พี่จิ๊บต้องกินผักผลไม้นะคะ
ร่างกายแข็งแรงไม่พอแถมยังสวยหุ่นดีไม่อุ้ยนะจิ๊บ
จริงเหรอ แต่ยังไงเราก็ยังไม่ชอบกินผักอยู่ดี
เราต้องช่วยกันคิดเมนูที่ทำให้ผักไม่เหม็นเขียวค่ะพี่เฟส
Okay.
พี่จิ๊บพี่จิ๊บครูอ้อมเอาผักหวานมาฝากให้แม่พี่จิ๊บ
ฝากขอบคุณครูอ้อมด้วยนะน้องโบ๊ท
ครับผม
อ๋อ พี่เฟส อิมคิดออกแล้ว แม่ชอบทำเมนูหนึ่งที่มีน้ำจิ้ม เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย มีทั้งผักเนื้อสัตว์ค่ะ แม่จะไปเก็บผักที่สวนหลังบ้านมาค่ะ แล้วชอบให้อิมช่วยทำเมนูนี้
เมนูอะไรเหรอน้องอิม
เมนูก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะพี่เฟส พี่เฟสเคยกินไหมคะ
พี่เคยชิมอยู่นะ มีทั้งเนื้อสัตว์ทั้งผักแล้วก็เส้นใหญ่ด้วยใช่ไหมน้องอิม
ใช่ค่ะพี่เฟส
น่าสนใจนะเนี่ยเมนูของน้องอิม เพราะหมู่บ้านเรายังปลูกต้นผักหวานทุกครัวเรือนเลยและในโรงเรียนเนี่ยยังปลูกต้นผักหวาน และผักหวานเนี่ยยังเป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านเราอีกด้วยนะ
จริงเหรอคะพี่จิ๊บ
งั้นเราไปช่วยเก็บผักหวานรอบๆโรงเรียนกันดีกว่า
น้องอิมกับเฟซรู้ไหมว่าผักหวานป่าเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เกือบทุกส่วนเลยนะ
จริงเหรอคะพี่จิ๊บ
จริงจ้ะใบและรากมีสรรพคุณเป็นยาแก้การปวดหัว ส่วนรากผักหวานมีสรรพคุณเป็นยาแก้อาการร้อนใน ส่วนยอดผักหวานมีรสหวานกรอบ ช่วยแก้อาการร้อนในกระหายน้ำ ส่วนลำต้นของต้นผักหวานนำมาต้มกับน้ำรับประทานเป็นยาแก้อาการปวดตามข้ออีกด้วยนะน้องอิม
เราก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะ ว่าผักหวานมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสที่ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน อีกทั้งยังมีวิตามินซีสูงที่ต้านสารอนุมูลอิสระที่มาทำลายเซลล์ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งผิวหนังที่ได้มาจากแสงแดด
เลิศปะล่ะสวยหุ่นดีต้องมาแล้วป่ะ หนูก็ search ข้อมูลมาละผักหวานป่ามีเบต้าแคโรทีนที่ช่วยบำรุงสายตาพ่วงด้วยวิตามิน B2 ที่ทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตแข็งแรง ปิดท้ายด้วยไฟเบอร์ที่มีในปริมาณค่อนข้างสูงทำให้ลดอาการท้องผูกด้วยนะ ข้อมูลหนูแน่นประหลาดพี่จิ๊บ
ยอดไปเลยน้องอิม
ไปเราเก็บผักหวานกันเสร็จแล้วเราไปทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนผักหวานกันเลย
ไปกันเลย
ไปเริ่มทำกันเลย Let's go ส่วนที่หนึ่งจะเป็นส่วนไส้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้ไส้ของก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแล้วนะคะ
ส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนของน้ำจิ้มนะคะ
Okay.
แล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็กระเทียมใส่ผักชีลงไปเล็กน้อยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ชิมรสว่ารสชาติได้หรือยังนะคะ
Okay.
ส่วนที่3คือส่วนต้นห่อนะคะนำเส้นก๋วยเตี๋ยวมาวางค่ะ แล้วก็ผักกาดหอมนะคะ แล้วก็ผักหวานที่ลวกไว้แล้วนะคะ ใบโหระพาค่ะ ผักชีค่ะ ไส้ที่พี่เฟสทำไว้แล้วนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็ม้วนเลยค่ะ
Okay.
ถ้าเราอยากใส่ผักที่อยากกินได้นะคะ เราก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ งั้นเรามาชิมฝีมือของเรากันเลยนะคะ
เป็นไงบ้างน้องอิมอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะพี่เฟส
แล้วจิ๊บล่ะเป็นไงบ้าง ผ่านไหมเอ่ย
ผ่านอร่อยมากๆเลยเฟส
ถ้าคะแนนเต็ม10ให้เมนูนี้กี่คะแนนดี
ให้10ค่ะ
เราก็ให้10เหมือนกัน ทั้งอร่อยและมีประโยชน์
เห็นไหมคะ ถ้าเราลองเปิดใจกินเมนูที่มีผักบ้าง มันอาจจะอร่อยเหมือนเมนูนี้ก็ได้ใช่ไหมทุกคน
วันนี้พวกเรา3คนก็อิ่มอร่อยกับการทำอาหารแล้วนะคะ พวกเราก็ฝากถึงเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบผักผลไม้เหมือนจิ๊บนะคะ ให้ลองคิดเมนูที่เกี่ยวกับผักผลไม้ที่เพื่อนๆไม่ชอบดู อาจจะทำให้เพื่อนๆชอบ หรือสนุกกับการทำอาหารเหมือนพวกเราค่ะ
พวกเรา3คนก็ขอตัวลาไปกับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหวานป่าของโรงเรียนวัดราษฎร์บำรุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย